โพลิทักโพลิทักไม่มีโพลิตินอีกตัวหนึ่งนะครับจะจะเป็นตัวจุลินทรีย์ที่ชื่อว่า Streptococcus faecium หกสิบแปด นะครับ เอส เอฟ หกสิบแปด ซึ่ง Streptococcus หรือจุลินทรีย์ตัวนี้เป็นโปรไบโอติกตัวหนึ่งดีมาก ซึ่งทนต่อกรดในกระเพาะของเรานะครับ มันจะเคลือบอยู่ที่เมือกเมือกในลำไส้เพื่ออะไรครับ ตัวนี้เขาทำการวิจัยมานานแล้วว่าตัว จุลินทรีย์ Streptococcus faecium เนี่ย จะสามารถที่ช่วยไปจัดการแบคทีเรียต่างๆ อย่างเวลาเรากินอาหารสัตว์เข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไก่หรือวัวเนี่ยมันอาจจะมีติดจุลินทรีย์พวกอีโคไลได้ ตัวเนี้ยจะไปจัดการฆ่าพวกอีโคไลนะครับ และจะป้องกันการท้องเสีย เพราะฉะนั้นคนที่ท้องเสียก็สามารถป้องกันได้ และถ้าท้องเสียแล้วทานโพลิทักเข้าไปก็จะหยุดอาการท้องเสีย นะหรือคุณที่ท้องผูกก็ทานได้นะครับ เช้า หนึ่ง เม็ด เย็น หนึ่ง เม็ดทำให้ระบบการขับถ่ายเราดีขึ้นนะครับ ตัวโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ที่ชื่อว่าโพลิทักตัวนี้ดีมากนะครับ ทานได้ทุกท่าน